أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการตัฟซีร อิบนิกะษีร พี่น้องครับเรายังอยู่ในอะไรในอายะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงบอกว่าอะไรอย่าพูด เหมือนกับที่ยะฮูดพูดกุรอานมีสั้นๆเท่านี้เอง นะครับลาตะกูลูรออีนาวะกูลุนซุรนาวะสเมา นะครับแต่ แต่บรรดาอุลามะเนี่ยเอามาอธิบายกันว่าแค่อัลลอฮ์บอกว่าลาตะกูลูรออีนาวะกูลุนซุรนา นะซึ่งทั้งทั้งคำว่ารออีนาวะอุนซุรนาเนี่ยความหมายคล้ายกันเลยแต่ให้เลือกใช้คำนี้อย่าไปใช้คำเหมือนกับยะฮูด เพราะว่าอะไรเพราะว่าในคำพูดของยะฮูดเนี่ยตามนิสัยของยะฮูดเนี่ยมันจะมีความหมายอื่นแอบแฝงอยู่ด้วย นะครับแล้วท่านท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรก็ได้ยกอัลหะดีษ นะเอามาอธิบายเพิ่มเติมให้เราเข้าใจง่ายๆว่านี่นบีบอกว่าว่ามันตะชับบะฮะบิเกามินฟะฮุวะมินฮุมนะใครที่เลียนแบบกลุ่มชนใดเขาก็คือพวกนั้นคือพวกเดียวกัน นะเพราะว่าอะไรล่ะไอ้ที่เลียนแบบเนี่ยก็เพราะชอบใช่ไหมล่ะ นะเพราะเลื่อมใสใช่ไหมเพราะฉะนั้นใครเลียนแบบใคร ก็คือพวกเดียวกัน นะก็คือพวกเดียวกันเอาง่ายๆนะครับเสร็จแล้วยังไงต่อนะก็อธิบายต่อไปว่าการเลียนแบบที่ว่าเนี่ยเรื่องอะไรบ้างเรื่องการใช้คำพูด เรื่องการกระทำเรื่องการอะไร การเอ่อเรื่องเสื้อผ้านะการแต่งตัวนะแต่งตัวบางคนบางทีโต๊ะครูบางคนก็ชอบเหมือนกันใส่สูทเลยผูกไท นะแต่ว่าเหมือนใคร วัลลอฮุอาลัมนะต่างคนรู้ดีว่าเหมือนใครนะครับนะแล้วก็อะไรแล้วก็มาพูดมาสอนเรื่องราวของศาสนานะก็อะไร ก็พยายามออกให้ห่างที่สุด นะถามว่าเราไม่มีเสื้อผ้าเฉพาะของเราหรือ นะเสื้อผ้าที่อะไรที่เป็นอะไรที่ เวลาคนเห็นแต่งตัวอย่างนี้อ๋อคนนี้มุสลิมมีไหมล่ะมีเอามาใส่สินะอย่าเอาไป ชุดอะไรที่อะไร ใส่แต่งแล้วก็เหมือนกันกับคนอื่นเขา โดยเขาไม่สามารถแยกแยะได้ว่าคนไหนเป็นมุสลิมคนไหนไม่ใช่มุสลิม นะ วะอิบาดะติฮิมนะนอกจากอะไรเรื่องการแต่งกายเรื่องวันอีดวันรื่นเริงเทศกาลต่างๆแล้วก็เรื่องอะไรเรื่อง การทำอิบาดะห์เราก็อย่าไปทำอิบาดะห์ให้เหมือนกับอะไรคนอื่น นะครับ วะฆอยรุซาลิกะมินอุมูริฮิมแล้วก็เรื่องอื่นๆอีก นะอัลลตีลัมตุชเราะห์ลานาวะลัม นุกร นุกรริรุอะลัยฮานะในเรื่องที่อะไรไม่มีบทบัญญัติสำหรับพวกเราไว้อย่าไปเลียนแบบ นะอันนี้คือคือในเรื่องศาสนา เป็นสำคัญ นะ ในเรื่องศาสนาเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับคืออย่าไปเลียนแบบเขาในเรื่องความเชื่อเรื่องการปฏิบัติศาสนาเรื่องการแต่งตัวถ้าเป็นการแต่งตัวเฉพาะทางของเขาเราจะไปเลียนแบบ นะแต่ถ้าอะไรถ้าสมมุติเป็นนักเรียนเล็กๆไปโรงเรียนโรงเรียนเขาบังคับนะมีอะไรมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีเครื่องแบบนักเรียนอ้าวอย่างนั้นก็ใส่เหมือนกันหมดถามว่ามันไม่เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อ เราก็ใส่ไปเออแต่ถ้าไปโรงเรียนไหนสมมุติในอันนี้ยกตัวอย่างให้พี่น้องเข้าใจนะ นะครับแต่ถ้าไปโรงเรียนไหนเขาบอกว่าอะไรนักเรียนทุกคนจะต้องอะไรโกนผมให้หมดโกนคิ้วให้หมด แล้วก็ห่มผ้านะเป็นผู้หญิงก็ห่มสีขาวเป็นผู้ชายก็ห่มห่มสีเหลืองถึงจะไปเรียนได้อะอย่างเงี้ยชัดเจนว่าอะไรมันเป็นเรื่องอะไรเรื่องความเชื่อ เรื่องศาสนาของเขาเราก็อะไรเราก็ไม่รวมนะแต่ถ้าเป็นเครื่องแบบนักเรียนปกติ นะอันนี้ใช่เรื่องศาสนาไหมไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ก็แต่งตัวเหมือนกันได้ไม่ใช่ปัญหาอะไร นะครับอันนี้อะไรยกตัวอย่างเพื่อให้พี่น้องนั้นเข้าใจว่านะอะไรคือเลียนแบบอะไรคือไม่ได้เลียนแบบ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอะไรในเรื่องของศาสนานะครับเดี๋ยวไม่ใช่ว่าเออเห็นคนอื่นเขาเดี๋ยวนี้นะคนที่ไม่ใช่มุสลิมเขามีอะไรล่ะเขามีรถ มีรถไฟฟ้าใช้รถ อี วี นะหรือไม่ใช่รถ อี วี รถเครื่องอะไรนี่แหละ นะมีมอเตอร์ไซค์มีรถเก๋งมีอะไรเอามุสลิมขี่ตามเขาไม่ได้ไปซื้อรถเบนซ์มาขี่เดี๋ยวเหมือนกาเฟสไม่เกี่ยวคนละเรื่องกัน นะครับอันนี้พูดถึงอะไรในเรื่องความเชื่อเรื่องศาสนา นะครับ นะในสิ่งที่ไม่ได้มีบทบัญญัติสำหรับเรามาแล้วก็อะไรแล้วก็ไม่ได้เป็นที่ยอมรับ ยอมรับในที่นี้ก็คืออะไรยอมรับโดยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยอมรับโดยบรรดาซอฮาบะห์ นะครับบรรดาคุลาฟาอัรรอชิดีนก็ไม่เคยยอมรับในเรื่องเหล่านี้เราก็ออกให้ห่าง นะครับ เออแล้วก็อะไรมีรายงานมาจากท่านอิบนุอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูด นะครับ บอกว่าอะไรอันรอจุลันอาตาอิบอาตาอับดุลลอฮ์ อิบนุมัสอูดฟะกอละ อาฮิดอิลัยยะ นะครับ มีชายคนหนึ่งเนี่ยมาหามาหาท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดแล้วก็บอกว่าอะไร บอกว่าสอนฉันหน่อย นะบอกให้สอนฉันหน่อยเถอะ นะมีอะไรก็บอกฉันหน่อยมีอะไรจะแนะนำให้บอกฉันหน่อย นะครับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดก็บอกว่าอะไรนะพี่น้องจำไว้นะ บอกอิซาซามีอะตัลลอฮ์ยะกูล นะครับเมื่อท่านได้ยินอัลลอฮ์กล่าวว่าได้ยินอัลลอฮ์กล่าวแปลว่าอะไรเมื่อไปเจอในอัลกุรอาน นะว่าพวกเรานี่ไม่สามารถจะได้ยิน อัลลอฮ์กล่าวโดยตรงได้หรอกนะแล้วก็ไม่มี ไม่มีไม่มีท่านญิบรีล นะนำวะฮีมาให้พวกเราอีกแล้วเพราะนั้นเราไม่มีทางจะได้ได้ยินได้ยินอะไรได้ยินเสียงสดๆหรอกแต่เราจะได้ยินอะไรจากอัลกุรอาน นะถ้าอิบนุมัสอูดบอกว่าอะไรถ้าอ่านกุรอานแล้วเจอได้เจออัลลอฮ์บอกว่าอะไรยากูลูยาอายุฮัลลซีนาอามานู ถ้าอัลลอฮ์ขึ้นต้นอายะ ขึ้นต้นประโยคมาว่าอะไรยาอายุฮัลลซีนาอามานูแปลว่าอะไรยาอายุฮัลลซีนาอามานูแปลว่าโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลาย นะ ฟะราฮา นะ ซัมอากะ ท่านอิบนุมัสอูดบอกว่าอะไรจงตั้งใจฟังให้ดีๆ หูนี่ให้สนใจเลยนะถ้าอัลลอฮ์บอกว่ายาอายุฮัลลซีนาอามานูเมื่อไหร่เราไปเจอในอัลกุรอานขึ้นต้นยาอายุฮัลลซีนาอามานู เมื่อไหร่แล้วก็ นะหูนี่ตั้งใจฟังให้ดีเลยเพราะอะไร ฟะอินนะฮูคอยรุนยะมุรุบี นะมันคือสิ่งดีที่อัลลอฮ์กำลังจะใช้ให้เราทำ นะยาอัยฮัลลซีนาอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามุกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกอบลิกุมเดี๋ยวรอมฎอนเราจะได้ยินบ่อยเลยเปิดกันทุกเย็นเลยวิทยุ นะอัลลอฮ์บอกยาอัยฮัลลซีนาอามานูแล้วก็อิบนุมัสอูดบอกว่าหลังจากคำว่ายาอัยฮัลลซีนาอามานูเนี่ยมันจะเป็นคำสั่ง ถ้าเป็นคำสั่งใช้มันคือเรื่องดีที่อัลลอฮ์จะให้เราทำนะอย่างเช่นอะไรกุติบะอะลัยกุมุสซิยามอัลลอฮ์ได้ทรงบัญญัติการถือศีลอดมาให้พวกเจ้า นะนี่คือเรื่องดีเราต้องทำ นะ เอาชัรรุนยันฮาฮวันหรือมันจะเป็นเรื่องร้ายที่อัลลอฮ์ทรงห้ามให้เราทำ นะ มีอยู่สองอย่าง ประโยคที่จะตามยาอัยฮัลลซีมาอามานูนี่มันจะมีแค่สองอย่างอิบนุมัสอูดบอกหนึ่งก็คือเป็นความดีใช้เราทำเช่นยาอัยฮัลลซีนาอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยาม นะ ส่วนความเนี่ยความเลวที่ห้ามให้เราทำ มีไหมตัวอย่างยาอัยฮัลลซีนาอามานูลาตักรบุสศอลาตะวะอันตุมสุการอ นะตอนเมาอยู่ก็อย่าไปละหมาด นะอันนี้เป็นอายะที่ลงมาก่อนหน้าที่จะห้ามเรื่องการดื่มเหล้า นะบอกว่าอะไรถ้ายังมึนอยู่ยังเมาอยู่อย่าเพิ่งไปละหมาด นะอย่าเพิ่งไปละหมาดนี่คืออะไรนี่คือตัวอย่าง ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูอินนามัลคอมรุวัลมัยซิรวัลอันซอบวัลอัซลามริจซุนมินอามัลิชัยฏอนฟัจตานิบูนี่อีกตัวอย่างหนึ่ง นะอัลลอฮ์ขึ้นยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูแล้วก็จะตามด้วยอะไรคำสั่งห้ามหรือคำสั่งใช้ นะเพราะฉะนั้นอิบนุมัสอูดบอกว่าอะไรเมื่อนะมีคนคนหนึ่งมาหาท่านแล้วก็บอกว่า บอกฉันหน่อยให้สอนฉันหน่อยสอนอะไรก็ได้สอนเถอะ ท่านอิบนุมัสอูดก็บอกว่าเมื่อไรที่อ่านในกุรอานแล้วเจอว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูให้รู้เลยว่าหลังจากนั้นถ้าเป็นคำสั่งมันคือเรื่องดีที่อัลลอฮ์จะให้เราทำ ถ้ามันเป็นข้อห้ามก็แสดงว่าไอ้เรื่องที่อัลลอฮ์ห้ามนั้นมันเป็นเรื่องเลวที่เราจะต้องออกให้ห่าง นะครับ นะแล้วก็บอกต่อไปว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูนะมีอีกรายงานหนึ่งนะครับจากไอ้ คอยซามะ นะครับบอกว่ากอละมาตักรออูนะฟิลกุรอานยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูฟะอินนะฮูฟิตเตารอต เขาบอกว่าคำที่บอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูในอัลกุรอานเนี่ย ในคัมภีร์เตารอตของพวกยะฮูดเองเนี่ย นะครับ จะไม่เรียกอย่างนี้เราจะไม่ใช้ถ้อยคำที่อะไรที่ดูเป็นการให้เกียรติอย่างนี้แต่เราจะเรียกว่าอะไรยาอายุฮัลมาซากีนโอ้คนขาดสนทั้งหลายเอ้ย นะในอะไรในเตารอตอัลลอฮ์ไม่เรียกว่ายาอายุฮัลลซีนาอามานูไม่เรียกว่าผู้ศรัทธาแต่เรียกว่าเรียกผู้ขัดสน นะครับ นะและอีกอันหนึ่งอีกคำอธิบายหนึ่งนะครับจากท่าน อิบนุอับบาสบอกว่าคำว่ารออีนา นะรออีนาแปลว่า อารอีนาซัมอิกะ นะครับอารอีนาซัมมะกะนะบอกว่าอะไรสนใจฟังเราหน่อย นะคำว่ารออีนาที่เรากำลังอยู่ในอายะที่หนึ่งร้อยสี่เนี่ย เนี่ยที่อัลลอฮ์บอกว่าลาตะกูลูรออีนาอย่าพูดคำว่ารออีนารออีนาแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร ตั้งใจฟังหน่อย นะ ท่านอิบนุอับบาสบอกความหมายเนี่ยคำว่ารออีนาย้ำอีกทีนะครับเผื่อพี่น้องจะงงว่าทำไมล่ะบอกให้ตั้งใจฟังนี่ไม่ได้อันนี้คือคำภาษา นะครับอาหรับที่อะไรที่ยิว ที่พวกอะไรยะฮูดเอามาใช้แต่ในความเนี่ยในคำว่าที่ว่ารออีนาในคำเนี่ย นะครับมันมีความหมาย นะที่มันอะไรเป็นความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำว่าบอกว่าฟังเราหน่อยเนี่ยนะอีกความหมายหนึ่งที่มันซ่อนอยู่นั่นก็คืออะไรพวกโง่เว้ย อืม นะเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ไม่ให้เราเลียนแบบยะฮูดแม้กระทั่งคำพูดที่มันไงมันอาจจะซอไปในทางไงดูถูกเหยียดหยามคนอื่น นะยะฮูดชอบใช้ นะครับก็อย่าอย่าไปพูดเหมือนยะฮูดนะอัลลอฮ์บอกว่ากอลุนวะลากินกูลู นะลาตะกูลูรออินาวะกูลุนซุรนาแต่ให้ใช้คำว่าอุนซุรนาแทนนะครับนะวะกอละตอฮักอานิอานิบนุอับบาซิน ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูลาตะกูลูรออินากอกอละกานูยะกูลูนะลินนบี อาอิรอินาซัม เพราะว่าอะไรพวกยะฮูดเคยมาบอกกับนบีนี่ไงเรื่องของเรื่องก็คือ พวกยะฮูดเองมาพูดกันนบีอิรอินาซัมอักแปลว่าอะไรฟังเราสินะให้ให้นบีเนี่ยตั้งใจฟังยะฮูดและคำว่าอิรอินาเนี่ย มันมีความหมายอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรมันรวมความหมายว่าโง่เอ้ย นะไอ้ทึมเอ้ยรวมอยู่ในนั้นด้วย แล้วพวกนี้ก็เอามาใช้อะไรเอามาพูดกันนบีอัลลอฮ์ก็เลยห้ามเราพูดคำนี้ นะอินนามารออินากะกาดิอาตินา นะอันนี้ก็เป็นคำอธิบายของท่านอิบนุอับบาสนะครับเสร็จแล้วคำหมายคำว่ารออีนาเนี่ยพี่น้องครับบรรดานักวิชาการนะครับจากบรรดาตาบีตาบีอีนบรรดาซอฮาบะห์ก็ดีให้ความหมายไว้อีกมากมายเลยนะครับแต่เวลาของเราในวันนี้ หมดลงแล้วพี่น้องครับ นะก็อินชาอัลลอฮ์นะครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปแล้วเราก็จะมาค่อยๆทำความเข้าใจว่าพี่น้องดูว่าคิด เนี่ยพี่น้องคิดดูว่าคำแค่คำเดียวที่ยะฮูดพูดอัลลอฮ์ยังห้ามไม่ให้มุสลิมพูดคำพูดที่ยะฮูดพูดเลย พูดเลียนแบบเขาไม่ได้แล้ววันนี้นับภาษาอะไรกับเราจะไปร้องเพลง นะไป Happy New Year ไปอะไรต่ออะไรนี่คำพูดของใคร ของคนที่ไม่ใช่มุสลิมทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เรานั้นจะต้องตระหนักรู้ให้ดีว่าเป็นสิ่งที่อะไรที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงห้ามพวกเราไว้สำหรับวันนี้จากลากันโดยเวลาเพียงเท่านี้ซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.